เรามาอัปเดตนะคะ ความรู้สึกนะคะของคนที่ เคยคุยกันอยู่แล้วก็อาจจะเงียบหายไปหรือว่าเป็นคนที่มามาหายหายนะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณค่ะ ที่จริงเขารักคุณนะ เขายังรักคุณค่ะ แต่เหมือนตัวเขาเองอะค่ะ อาจจะ งานเยอะหรือว่าเป็นคนที่แบกรับภาระอะไรไว้ในชีวิตเยอะค่ะ เป็นคนที่จริงแล้วอะเป็นคนที่มีความนิ่งมีอีโก้ค่ะ ในใจอะรักคุณค่ะ แต่ว่าด้วยภาระหน้าที่การงานเยอะค่ะ ความรับผิดชอบเยอะ และจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกค่ะ แต่มองว่าเขามองว่าคุณกับเขาเนี่ยค่ะ มันยังมีความผูกพัน หรือว่าถ้าเขาตอนนี้เขาหายไปจากชีวิตคุณ มีแนวโน้มว่าเดี๋ยวอะเขาจะติดต่อกลับมานะคะ ค่ะ เขายังมีความรู้สึกว่า เขายัง เหมือนหนักแน่นอยู่กับคุณค่ะ